สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับดาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการดูดสีไว้ใช้กันนะคะ อันดับแรกเข้ามาที่แกลเลอรี่เหมือนเดิมเลยนะคะ กดเครื่องหมายบวกเลือกขนาดภาพนะคะ จากนั้นก็ เลือกขนาดภาพที่เราต้องการนะคะ การดูดสีมีอยู่2ลักษณะนะคะ ก็คือ 1 นะ คือการดูดสี จากสีที่เราปรับเองเช่น กดตรงนี้นะคะทุกคนอ๋อ ตรงนี้ต้องเป็นรูปแปรงนะคะ ต้องเป็นรูปแปรงเนาะ กดตรงนี้1ครั้งนะคะ จากนั้นมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา อาจจะสีน้อยหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ สามเหลี่ยมลูกศรไปกลับนะคะ กดแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ จากนั้นเราก็ปรับชาร์ตสีที่เราต้องการแบบนี้นะคะแบบนี้ พอเราได้สีที่ต้องการแล้วให้สังเกตตรงนี้นะคะ จากนั้นกดลูกศรกลับครั้งหนึ่งแล้วก็กดแช่ที่สีแล้วก็ดึงลากลงมาจากนั้นแล้วก็จะได้สีไว้ใช้แล้วนะคะ อีกหนึ่งวิธีก็คือการดูดสีจากภาพเอาไว้ใช้เนาะ กดที่ layer 1ครั้งนะคะ จากนั้นให้กดที่รูปกล้องถ่ายรูปเป็นการนำเข้ารูปภาพนะคะนำเข้ารูปภาพ แล้วก็กดเลือกหารูปภาพที่เราต้องการนะคะ ก็คือรูปภาพที่มีสีที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่นของดานะ วันนั้นได้ไปเล่น TikTok เจอชาร์ตสีเจอโทนสีนี้ สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยก็เลยเอามานะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายถูก1ครั้ง เกิดอะไรขึ้นก็ช่างให้กดยกเลิกนะคะ จากนั้นก็ย่อแถบเมนูลง เราต้องการสีชมพูนี้นะคะ กดแช่1ครั้ง เห็นไหมสังเกตตรงนี้นะคะ เราจะได้สีชมพูที่เราต้องการนะ กดแช่ตรงนี้แล้วก็กด ขึ้นมาแล้วก็ลากสีที่เราต้องการลงมาไว้ แล้วก็จากนั้นก็ตรงนี้สีนี้นะคะ ลากสีที่เราต้องการลงมาไว้ แล้วก็กดเลื่อนขึ้น กดตรงนี้ลากสีที่เราต้องการลงมาไว้ แล้วก็กดแช่ กดเลื่อนขึ้น ลากสีที่เราต้องการลงมาไว้ กดแช่ กดเลื่อนขึ้น ลากสีที่เราต้องการลงมาไว้ กดแช่ กดเลื่อนขึ้น ลากสีที่เราต้องการลงมาไว้ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ชาร์ตสีน่ารักน่ารักน่ารัก แล้วก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ไว้ใช้กันแล้วนะ บางคนสงสัย เอ้า พี่อยากได้โทนสีสวยๆภาพโทนสีแบบภาพคุมโทน พี่จะไปเอาโทนสีมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปหาโทนสีด้วยเลยนะ แอปที่เข้าไปหาโทนสีคือแอป Pinterest นะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่าโทนสีนะคะ กดที่ แว่นขยาย1ครั้งนะคะ พิมพ์คำว่าโทนสีนะ จะเป็นโทนสีพาสเทลก็ได้นะ จากนั้นก็ทำการเลือกหาโทนสีที่เราต้องการจะใช้เลยนะคะทุกคน สมมุติว่า อยากได้แบบมินิมอล ก็ประมาณนี้นะคะ ดาขอเลือกให้ดาได้ใช้จริงๆเลยแล้วกัน เอาอันนี้นะคะดาเอาอันนี้นะมัน น่ารักดีนะเพราะว่าดาชอบแต่งภาพสีแบบโทนส้มโทนม่วงนะคะก็จะประมาณนี้จากนั้นก็กดสามเหลี่ยมด้านบนตรงนี้นะคะสามเหลี่ยมด้านบนจากนั้นก็กดดาวน์โหลดรูปภาพ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่ตรงนี้นะ แล้วก็กด layer ขึ้นมาจากนั้นกดรูปภาพนะคะกดรูปภาพ แล้วก็หาภาพที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เลยนี่เลย นะคะจากนั้นก็ทำการ กดแช่หนึ่งครั้งนะคะเลื่อนขึ้นดึงลงนะคะกดแช่หนึ่งครั้งเลื่อนขึ้นดึงลงนะคะกดแช่หนึ่งครั้งนะ เลื่อนขึ้นดึงลงนะคะ กดแช่หนึ่งครั้งเอานี้กดแช่หนึ่งครั้งนะคะ เลื่อนขึ้นดึงลงนะกดแช่หนึ่งครั้ง เลื่อนขึ้นแล้วก็ดึงลงนะคะ อันนี้คือวิธีการนะคะวิธีการในการเพิ่มชาร์จสีนะใครที่ยังไม่มีสีเยอะเอาไว้เลือกใช้นะคะก็สามารถเพิ่มเข้ามาได้ตามความต้องการของตัวเองเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยจ้า